ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เพิ่งจะได้มาว่านทิพย์คลีนซิ่ง จะมา test ให้ดู มาแกะกล่องไปด้วยกันเลย เพิ่งได้ของมาวันนี้เลยเนี่ย อุ๊ยกล่องใหญ่มากเลยอะแพ็กเกจสวย อุ้ยขวดใหญ่เวอร์ ดูขวดใหญ่มากเลยอะเทียบให้ดูนะ ใหญ่เท่าหน้า <laughs> ใหญ่เท่าหน้าเลยอะทีนี้ใช่ไหม คือปกติก็เป็นคนชอบแต่งหน้าอยู่แล้วเนาะ แต่งหน้าแบบเบาๆ วันไหนแบบว่ามันก็แล้วแต่บางวันนะ บางวันก็จะแบบหนักๆหน่อย แต่วันนี้จะมา test ด้วยนี่เลย เมจิกเลยนะทุกคน อันนี้มันเป็นเมจิกที่แบบว่าลบไม่ออกนะ คือแบบกล้ามากอะคือแบบ test ให้ดูเลยนะว่าแบบมันจะล้างออกไหม นี่ว่าเลยจ้า แมวน้อย แมวน้อย โอ้ เป็นกลายเป็นแมวน้อยไปละ แมวรู้ป่ะเนี่ย <laughs> โอเค เปิดขวดกัน มาเปิดขวดกันเลย อุ๊ย ดูดิ มีฝาจุกแบบ คือออกแบบมาแบบให้ใช้งานแบบดีอ่ะ เทนะทุกคน เทไม่ต้องเยอะค่ะ เทนิดเดียว ของเราดีอ่ะ <laughs> ทีนี้ก็แตะไปบนหน้านะคะ สองข้าง อุ๊ย หอมอะค่ะ คือแบบมันกลิ่นเหมือนแบบดอกไม้อ่ะ ทีนี้ก็นวดเบาๆนะคะทุกคน ย้ำว่าเบาๆนะ คือแบบ หน้าเราก็ต้องถนอมหน่อยเนาะ <laughs> ไม่ใช่แบบว่าโอ้โห ล้างเหมือนแบบฝอยขัด แบบเอาฝอยมาขัดก็แบบไม่ใช่อ่ะ ใช้น้ำช่วยนิดนึงนะคะ คือแบบแตะน้ำแล้วก็ลูบ อุ้ยหายไปแล้ว อุ้ยทุกคนมันรอดมากเลยอ่ะ ดูดิ เกลี้ยงไปแล้วอะค่ะ นี่ อุ้ยหายไปแล้ว โอ้ยเลิศ ทุกคนเลิศมากเลยอ่ะ อุ้ยหน้านุ่มอะค่ะ มีความรู้สึกว่า หน้ามันชุ่มชื่นอะ มันนุ่มอะค่ะ คือเหมือนให้มากกว่าล้างหน้าเลยอะ ดูดิ เห็นไหมทุกคน คือแบบ หายไปแล้ว คือปกตินะ เครื่องสำอางของผู้หญิงใช่ไหม มันจะแบบว่า คือล้างออก ล้างไม่ออกอะ ถ้าใครสนใจอะ อย่าสนใจใช่ไหมล่ะ ทักเฟซมาได้นะคะ ไปละ